สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีพี่น้อง น้องปอเลข อะไรดีงวดนี้17ไหมวะสักคนไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวปอจะให้ดูอะไรบางอย่าง <laughs> จะขำๆหน่อย สวัสดีครับ มาแล้วปอขอคนละ1แชร์หน่อยเด้อ ไม่ต้องแชร์เยอะนะครับ แชร์คนละ1แชร์พอ มาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมหน้าตา ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวันเลยคะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ เห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน พี่น้องเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน จะให้ดูอะไร พี่น้องเบิ้งอันนี้ พี่น้องเบิ้งอันนี้ลอตเตอรี่จ้ะ ลอตเตอรี่ สวัสดีครับ ไม่ดูเยอะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ดูเยอะก็ไม่เป็นไร วันนี้เราไม่เน้น สวัสดีครับ คิดถึงเนาะ ปกติ เห็นแต่คนอื่นบอกให้แชร์เยอะๆ มีแต่คุณปอค่ะไม่ต้องแชร์เยอะก็ได้นะครับ เอาแค่นี้แหละ แชร์เยอะแชร์เยอะก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคำพูดนั้นคำพูดนี้ นู่นนี่นั่นหลายอย่าง หลายอย่างหลายคำเบาพี่น้องพอหลายพอพันแม่นะครับบอกบ่คือกัน คิดบ่คือกันนะครับ เอาแต่เฉพาะคนที่ว่าเพิ่นมักเฮาเบิ่งมักเบิ่งเฮากับพ่อบ่ต้องเอาหลายดอกนะครับ เคยให้คนเคยทำให้ คนเบิ่งหลายแล้วมันมีคำเว้า กะเอาตามธรรมชาติล่ะพี่น้องไผอยากเบิ่งกะเบิ่งไผบ่อยากเบิ่งกะบ่เป็นหยังครับบ่ได้ว่ากัน เนาะ ขออนุญาตทานน้ำนะคะแป๊บหนึ่ง วันนี้ไปเลยมานะคะไปวังสะพุง ไปวังสะพุงมานะคะไปซื้อลอตเตอรี่ เลย พี่น้องว่ามันสิเป็นแต่ถือบ่เฮ้อ ถ้าซื้อเล่มหนึ่งเนี่ยจะถูกไหม3ตัวแตกเลยเด้อดาวโจรคืนนี้วสันเนาะอุ้ยวันนี้ก็ ฮานอยเราก็เจาะเข้า1ตัวรูดเข้ากี่นอยรูดเข้า2นอยเนาะรูดเข้า2นอยนี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยทุกคนว่ามันจะเข้าไหมทุกคนว่ามันจะเข้าไหมได้แน่ๆคือ2ตัวล่าง ลอตเตอรี่ พี่ปอคิดว่าซื้อ0110บอ เอาแล้วไม่เห็นนานสวยขึ้นใช่ไหมสวยขึ้นสวัสดีทุกคนด้วยนะครับปอขอคนละ1แชร์พอลงหน้าเฟซนะครับใครอยากแชร์ก็แชร์นะใครไม่อยากแชร์ก็ไม่เป็นไร วันนี้ ปอไม่รู้ว่างวดนี้ ปอจะให้รัฐบาลหรือเปล่า นะครับอาจจะให้วันออกเลยก็ได้เดี๋ยว ปอจะพูดอะไรให้ฟัง ไม่รอมา ใช่ไหมอ่ะสวัสดีครับปอขอคนละ1แชร์นะเดี๋ยวปอจะเอานี้มาให้ดู อ่ะ สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับปอขอคนละ1แชร์นะเดี๋ยวปอจะปล่อยรัฐบาลให้นะครับ เออ เออคิดว่ามีศูนย์หรือเปล่าคะใบละ199ครับเดี๋ยวปอ จะมานะครับเดี๋ยวปอจะเปิดให้บูชานะครับ อ๋อใช่ไหมครับโอเคอ่ะลอตเตอรี่นะครับทุกคนว่าจะมีรางวัล ทุกคนว่าจะมีรางวัลไหม พี่ปอวันนี้บอกสีเสื้อไหมคะสีเสื้อน่าจะบอกใกล้ๆวันเลยครับน่าจะบอกใกล้ๆวันหรือปอจะโพสให้ก็ได้ นะเดี๋ยวปอจะโพสให้ก็ได้ อันเนี้ยวันนี้ปอไปซื้อลอตเตอรี่มาทุกคนดู นะครับอันนี้100 ใบ ทุกคนรอดูนะครับว่า จะมีรางวัลอะไรบ้างนะครับจะมีรางวัลที่1ไหมจะมีรางวัลอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนรอดูนะ ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนน้องปอ พี่เพิ่งซ่อมมา อ๋อใช่ไหมครับ อ๋อ ครับขอบคุณมากๆครับจองวันศุกร์ หนึ่งใบใช่ไหมอ่ะ อันเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย สวยขึ้นนะคะสวัสดีครับ วันที่1เลยขอให้น้องปอถูกโอ้สาธุนะครับขอให้ถูกรางวัลจริงๆนะครับนี่แหละรางวัลที่1รออยู่อันนี้ปอซื้อมาเล่มหนึ่งเลยนะครับทุกคน ปอซื้อมาเล่มหนึ่งเลย ปอซื้อมาเล่มหนึ่งเลยทุกคน รอกระเป๋าค่ะ นี่ปอซื้อมาเล่มหนึ่งเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนว่าจะมีรางวัลอะไรไหม เอ้าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ หนึ่งใบเนื้อน้องปอวันอังคารครับผมเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวปอมาให้นะครับเดี๋ยวใจเย็นๆมาเลยมาเลยเที่ยวเพชรบูรณ์บ้างนะคะน้องปอโอ้ยขอบคุณนะครับมาเลยไม่เคยอ๋อเพชรบูรณ์ใช่ไหม ขอบคุณนะครับ รักนะคะคนอีสานคือกันโอ้ยขอบคุณครับรักเหมือนกันนะครับนี่ วันนี้ปอจะปล่อยตัวเลขหนึ่งตัวให้ งวดนี้ปออาจจะปล่อยแค่หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าหวยซองนะครับ หวยซองก็มีตามเดิมนะทุกคนนะครับเลขท้ายตัวไหนคะ อันไหนอันไหนเอ่ยเลขท้ายตัวไหนอันไหนอันนี้หรอหรืออะไร จอง อ๋อ สวัสดีครับมา มัน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เลอลูกปออุ้ยขอบคุณมากๆไปทำอะไรมาคะ ทำไมเอ่ยทำไมปอดูเปลี่ยนไปไหม สวัสดีครับ ปอดู Amazing ขึ้นใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องปอซื้อ อ๋อ รู้สึกว่าหน้ามันเปลี่ยนใช่ไหมครับ หน้าเปลี่ยนไหมทุกคน ดูสวยและน่ารักอ่ะโอ้ใช่ไหม รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนใช่ไหม เพราะว่าหน้าเหมือนเดิม มา เดี๋ยวงวดนี้ปอให้ถูกก่อนนะครับปอถึงจะให้ เดี๋ยวปอดูก่อนว่าจะยังไง ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์สดนะครับ เปลี่ยนมากๆเลยค่ะสวยนะโอ้ยขอบคุณนะครับใช่ค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวปอจะเปลี่ยน หน้าเด็กมากใช่ไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆ เดี๋ยวปอจะปล่อยเฉพาะคนที่ดูเราก็พอ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ปอไปซื้อลอตเตอรี่มาค่ะ อุ้ยขอบคุณนะครับปอไปซื้อลอตเตอรี่มาทุกคนแบบ คอยดูนะว่าปอจะถูกรางวัลไหม คอยดูนะว่าปอจะถูกรางวัลไหม ไม่ได้เจอตั้งนานค่ะไปอยู่ไหนมาปอไลฟ์สดอยู่นะ ไม่คิดเลยเหรอ สวยขึ้นนะคะน้อง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ขอบคุณมากๆครับงวด นี้แม่นๆนะคะน้อง ปอโอ้ยพี่น้องดวงตกกับบ่จากเนาะเฮาบ่เคย เราไม่ปอไม่เคยหลุดเยอะขนาดนี้นะ ดูตลอดแต่ไม่กล้าคอมเมนต์ใช่ไหมคอมเมนต์ได้ปอไม่ว่าอะไรคิดถึงน้องปอค่ะอยากได้ยินเสียงหลายวันปอหายเพราะว่า ปอไม่ ค่อย ถูกที่สำหรับปล่อย ปอไม่ค่อยอันนั้นครับ ปอไม่ค่อยไลฟ์ วันนี้พี่ปอคะแป้งว่าจะทักหา พี่อยู่ค่ะปรึกษาความงาม ใช่ไหม ทักหาปอก็ได้ อยากผ่าอะไรถามปอได้นะ อยากผ่าอะไรผ่าแล้วมันดีไหม ผ่าแล้วมันยังไงอะไรเงี้ยผ่าแล้วมันเป็นอะไรก็ถามปอได้นะครับอันนี้แล้วแต่ เรา แล้วแต่เราจะพิจารณาเอานะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมา ปอจะพูดถึงเรื่องหวยเราแล้ว หวยเราก็ งวดนี้ นะครับของปอรัฐบาล ตอนแรกว่า จะไม่ปล่อย นะครับ จะเจ็บลิ้นอ๋อ ก็ได้เดี๋ยวมันจะเจ็บลิ้นอ๋อใช่ไหมครับพูดภาษาอีสานก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะเจ็บลิ้นอ๋อใช่ไหม โอ้ยขอบคุณนะครับให้ถูกรางวัลที่1เลยใช่ไหมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย มา งวดนี้ขอให้ได้สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามา คนอาจจะดูน้อยๆหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก คิดถึงนะคะน้องปอ มา เว้าเล่าให้ฟังแหน่ม่วนดี มานะครับเลข ของปอ งวดนี้ ปอชอบ เดี๋ยวปอไม่ขอพูดกันแล้วกันเนาะปอไม่พูดอ่ะ ปอไม่ขอพูดกันแล้วกัน เดี๋ยวจะปักหมุดให้ ถ้าพูดมันจะรู้สึกว่าถ้าพูดมันจะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ ตลอดงวดปังๆสักงวดนะคะน้องปออุ้ยครับผมเนี่ยถึงเวลาก็ต้องเป็นของเราค่ะรวยๆค่ะอุ้ยขอบคุณมากๆครับงวดนี้ปอชอบที่ปักหมุดนะ นะครับงวดนี้ นะครับปอชอบที่เอ่ยถึงเลขเนาะ ลองดูซิว่าไม่เอ่ยถึงเลขก็มันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮือชอบค่ะ เดี๋ยวรอดูเลขซองนะครับรอดูเลขซองว่าจะมาตัวไหนนะครับถ้าชอบเลขซองหลังจากนี้ปอไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับปอจะไลฟ์สดวันที่ออกเลยนะครับก็คือวันที่1 เมษายนนะ น้องปอซื้อลอตเตอรี่อะไรคะโอ้ซื้อทุกตัวเลยครับซื้อทุกตัวเลยปอซื้อเป็นอันนี้มานะครับไม่กล้าบอกทุกคนหรอกว่าเน้นตัวไหน ไม่กล้าบอกทุกคนว่าเน้นตัวไหน นะครับเดี๋ยวปอเขียนอันนี้ให้ เดี๋ยวมันจะได้งงเดี๋ยวมันจะได้งงว่าสันเดี๋ยวมันจะได้ถือ มา พี่ก็ซื้อธกสออมสินไว้เหมือนกัน งวดก่อนน้องปอ บอกว่า28เออเนาะ เออ28ออกทั้งออมสินแล้วก็นั้น ดีค่ะน้องปอเออปอขอไม่พูดก็แล้วกันเนาะ ลองไม่พูดดูสิ พี่ฝันว่าทุนเต็มบ้านเลยค่ะอ๋อใช่ไหมใช่ไหมลองดูนะ ปอคิดว่ามันจะมาอยู่ คิดว่านางจะมาอยู่ ไม่ขอพิมพ์นะไม่ขอพิมพ์ ไม่ขอพูดพิมพ์เอา <laughs> เออเพราะว่าพอพูดแล้ว ลองดูซิลองไม่พูดซิ ทุกคนก็ดูเอาเด้อ <laughs> เออ ขอไม่พูดก็แล้วกัน เนาะ เออถ้ามันพูดแล้วมันไม่ออก ขอไม่พูดกันแล้วกัน ใช่ไหม เออเนาะถ้าออกแบบรวยเลยเนาะ <laughs> เออสวัสดีครับ เออเนี่ยเป็นตัวที่ชอบที่สุดในงวดนี้นะครับงวด 5853ตัวนี้กันค่ะอ๋อใช่ไหม เออเอาที่เราชอบนะเอาที่เราชอบเราจะตีเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตามให้อ๋อมา6งวดแล้วค่ะของปอตามตัวนี้มา ประมาณ3งวดหรือ2งวดนี่แหละปอตามมา3งวดมั้ง ค้างค่ะน้องปอสัน สีผมน้องปอเขาเรียกว่าสีอะไรคะ ของปอย้อมสีน้ำตาลตั้งแต่นานแล้วครับ ตั้งแต่นานแล้ว ถ้าใครเห็นก็กดไลค์เอานะ กดไลค์เอา ปอชอบตัวนี้แหละ ไม่ต้องเอ่ย ไม่ต้องเอ่ยก็ได้ครับ ไม่ต้องเอ่ย ลองปอไม่พูดดูซิว่ามันจะได้ ว่ามันจะเข้าไหม ถ้าเราพูดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ มัน เขาเอิ้นว่าอย่างมา ถ้าเราพูดมันชอบไม่เข้า ลองดูซิ แล้ว หวยซองนะครับ มาวันที่1เมษายนนะ มาวันที่1เมษาตอน9โมงนะครับ เดี๋ยวปอจะไลฟ์สดอยู่ งวดนี้13อ่ะ อ๋อ ใช่ไหม ลองดู ลองดู <laughs> ถ้าใครชอบก็ซื้อนะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แล้วแต่เรา นะครับ แล้วแต่เรา ดวงใครดวงมันพี่น้อง ดวงไผดวงมัน ดวงสิถือกะถือก ซื้อไปจังใดกะถือคือเก่า นะครับ เห็นชัดๆ ถ้าเราพูดแล้ว เนาะ แมน แมน ก็เลยบ่อยากเว้าพี่น้อง แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ซะ หวยซองรอวันที่1เมษายนนะครับ ของปอนี่ให้ตัวนี้ตัวเดียวพอ <laughs> ลองดูให้ตัวนี้ตัวเดียวให้เยอะไม่ถูกก็เหมือนเดิม ให้เยอะไม่ถูกก็เหมือนเดิมนะครับ เนาะ ซื้อหลายกับเบิดหลายพี่น้อง ซื้อหน่อยกับเบิดหน่อย คือว่านั่นล่ะนะครับ ดวงมันสิถือก มันกะถือก ดวงมันบ่ถือกก็บ่ถือก อย่า ยามเฮาบ่ถือกแล้วเฮาก็อย่าไปโทษผู้นั้นผู้นี้ ชอบค่ะตามทุกงวดเลย ลองตามดูนะ แม่นค่ะ เว้าถูก <laughs> เว้าถูกเนาะ เฮากะ แล้วแต่ล่ะ ไผสิมาเบิ่งก็มาเบิ่ง ไผบ่มาเบิ่งก็บ่เป็นหยัง ผมบ่ได้ว่านะครับ ฮอดคาวเฮา ฮอดคาวเฮา เฮาก็คือคาวเฮาพี่น้อง ฮอดดวงเฮาก็คือฮอดดวง น้องปอพูดน่ารักมาก ขอบคุณนะครับ ถึงเวลาดวงสิมาก็ถือคือเก่า ถึงเวลาดวงบ่มาก็บ่ถือคือเก่า แม่นเจ้าสิเฮ็ดบุญ เฮ็ดหยังหลายๆก็คือเก่า ใช่ค่ะน้องปอ บางคนพูดมักจะบอกว่าไม่ค่อย เขาก็ พูดไม่ตรงดูค่ะอ๋อใช่ไหมครับแม่นล่ะครับ ดวงสิถูกซื้อจั่งใดก็ถูกแม่นแม่นเฮากะเอาตามนั่นล่ะพี่น้องบอกหลายก็คือเก่าเน้นตัวนี้ล่ะ บอกหลายก็คือเก่า คันเฮาสิถือเฮาก็ถือคันเฮาบ่ถือเฮาก็บ่ถือแล้วแต่ ไผมักกะไผมักนำปอกกะซื้อเท่านั้นล่ะแต่ว่าลอตเตอรี่อย่าไปบ่ต้องเชื่อปอเด้องวดนี้ ลอตเตอรี่พะนะลอตเตอรี่ก็มีอยู่58ใช่ไหม ก็มีมันก็มีเหมือนกัน นี่ไง <laughs> มีทุกตัว มีทุกตัวมีทุกตัว พอซื้อมาเป็นเขาเรียกว่าเล่มหนึ่งเลยพอซื้อมาเล่มหนึ่งเอามาลุ้นรางวัลเฉยๆนะครับว่าเล่มหนึ่งเนี่ยจะมีรางวัลกี่รางวัล ว่าเล่มหนึ่งจะมีรางวัลกี่รางวัลนะทุกคนคอยติดตามงวดนี้อยู่พึ่งวึ่งดูงวดนี้นะครับว่าจะมีรางวัลกี่รางวัลนะครับจะมีรางวัลติดขี้เล็บมาหรือเปล่าจะมีรางวัลติดมาหรือเปล่าคอยดูนะ <laughs> งวดนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนเพราะว่าปอให้หวยหลุดบ่อยนะครับช่วงนี้บุหลุด ก็ถูกใบ <laughs> ถูกหนึ่งใบเองน้องปอใช่ไหม ดังไม่พอเชื่อจ้า ดังไม่พอเชื่อจ้า ดังไม่พอเชื่อคืออะไร ถือใบเดียวอ่ะก็ลองดูดวงใครดวงมันเนาะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ลองดู สวดมนต์ก่อนนะคะน้องปอครับงวดนี้67ใช่ไหม เลขดังยังไม่มาเลยนะครับทางปอนะทางปอเลขดังยังไม่มาเลยมาเลยเลขอะไรมาก็ได้ปอถูก เนี่ยปอถูกรางวัลแล้วนะ2ตัวนี้คือได้แล้วนะ สวัสดีค่ะน้องปอถึกบ่ถึก บ่สำคัญเว้ามวนๆนำกันกับพอละค่ะโอ้ยขอบคุณนะครับเว้ามวนอยู่ครับถ้าพวกพี่ๆน้องๆเย่ๆอิหยังเว้ามวนมาปอก็เว้ามวนนำครับเพราะว่าปอเป็นเด็กน้อย ปอเป็นเด็กน้อยปอรู้อยู่ครับว่าคนที่มาเบิ่งในไลฟ์สดเนี่ยบางคนเพิ่นอายุหลายกว่านะครับปอก็รู้อยู่ว่าจั่งใดแต่ว่า ปอขออนุญาต สำหรับคนที่มาด่าปอหรือว่าอิหยังก็สร้างปอก็ขอด่าคืนนะครับปอเป็นคนบ่ยอมคนตัวพี่น้องบักใดอีใดมันมาด่าก่อนเฮาก็ต้องด่ามันคืนอย่าสิปล่อยมันลอยนวล <laughs> แรงบ่ ปอเป็นคนแรงพี่น้อง ปอเป็นคนแรง <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวปอจะไปแล้วเด้อแบตจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ้ยน่ารักอยู่นะได้อยู่